2 รถยนต์คันโปรดแข้งไทยลีก ชายหนุ่มกับรถยนต์ครับถือเป็นของคู่กัน รวมไปถึงนักฟุตบอลครับที่ทุ่มเทหารายได้จากการค้าแข้งก็ย่อมที่จะหาสิ่งดีๆมาเติมเต็มชีวิต MGR Sport จะพาไปส่องรถยนต์ของเหล่านักฟุตบอลในไทยลีกแต่ละคนนะครับว่าแต่ละคนกำลังใช้รถยี่ห้อไหนหรือใช้รถรุ่นอะไรกันอยู่บ้างครับ เริ่มจากเจชนาธิป สรงกระสินธ์ครับเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยที่เพิ่งกลับจากค้าแข้งที่ญี่ปุ่นนะครับเซ็นสัญญาร่วมทีม BG ปทุมยูไนเต็ดรับค่าเหนื่อยต่อเดือนหลักล้านบาทครับก่อนหน้านี้มี BMW M2 Coupe นะครับสีฟ้าสุดเท่ขณะเดียวกันนะครับก็เคยได้รถ Jeep Wrangler Unlimited Sport ราคาประมาณ 1.4 ล้านบาทในญี่ปุ่นนะครับในช่วงที่ไปค้าแข้งกับกอนซาโดเรซัปโปโรก่อนที่ล่าสุดนะครับเพิ่งจะถอยรถสปอร์ตคันใหม่เป็นรางวัลให้ตัวเองครับอย่าง Porche 911 Carrera GTS ราคาว่ากันว่าแตะหลัก 14 ล้านบาท ซึ่งเจ้าตัวก็พาคุณพ่อก้องภพและคุณแม่พรสวรรค์สงกระสินนั่งเจิมเป็นคนแรกไปแล้วละครับสำหรับ Porche 911 Carrera GTS ครับมาพร้อมเครื่องยนต์ 6 สูบนอน 3.0 ลิตรนะครับเทอร์โบคู่ขุมพลัง 480 แรงม้าครับคือหนึ่งในรถสปอร์ตสายพันธุ์แรงยุคนี้ครับเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 3.3 วินาทีเลยทีเดียวครับ ต่อกันที่เจ้ามุ้ยครับธีรศิลป์ แดงดาครับหัวหอกจอมเก๋าของทีมช้างศึก ซึ่งปัจจุบันค้าแข่งกับ BG ปทุมยูไนเต็ดเช่นกันครับถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่ชื่นชอบรถยนต์ค่าย Mercedes นะครับมาเป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่สมัยเล่นให้กับเมืองทองยูไนเต็ดแล้วนะครับโดยรถยนต์รุ่นที่เจ้ามุ้ยชื่นชอบนั่นก็คือ Mercedez Benz E-Class ครับ 3.5 ถึง 4 ล้านบาทครับซึ่งในวันหยุดนะครับเราก็จะเห็นภาพมุ้ยธีรศิลป์ครับขับพาลูกชายทั้งสองคนและภรรยาครับไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆอยู่บ่อยๆ โดย Mercedez Benz E-Class ครับถือเป็นสุดยอดแห่งรถซีดานที่มาครบนะครับทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกสมรรถนะและความกว้างในห้องโดยสารครับที่สำคัญเป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวโดยเฉพาะ Family Man อย่างมุ้ยธีรศิลป์อย่างไม่ต้องสงสัยเลยล่ะครับ ส่วนเจ้าตังครับสารัช อยู่เย็นกองกลางจาก BG ปทุมยูไนเต็ดอีกหนึ่งคนครับเจ้าของสถิตินักฟุตบอลที่คว้าแชมป์อาเซียนคัพมากที่สุด 4 สมัย รถคันโปรดของเขานะครับก็คือ Mini Cooper SD Countryman ครับราคาในตอนนั้นก็ราวๆ 2 ล้านกว่าบาท โดยเจ้าตัวครับถือว่าเป็นคนรักรถมากๆนะครับถึงขั้นเคยเปิดธุรกิจคาร์แคร์มาแล้วสำหรับเจ้า Mini Cooper SD Countryman นะครับแม้ชื่อจะดูเล็กนะครับแต่ถือเป็นรุ่นที่มีขนาดตัวถังใหญ่ที่สุดของแบรนด์มินิเลยครับเป็นรถอเนกประสงค์ 5 ประตู บวกกับเครื่องยนต์ดีเซลทรงพลังกับเทอร์โบ 2.0 ลิตร ให้กำลัง 143 แรงม้า แม้จะเป็นรถไซส์เล็กนะครับแต่ก็ดุดันไม่แพ้สารัชยามอยู่ในสนามเลยแหละครับ ต่อกันที่เจ้าอาร์มครับศุภชัย ใจเด็ดกองหน้าจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ดูจะชื่นชอบรถรุ่นเก่ารถรุ่นคลาสสิกเป็นพิเศษนะครับถ้าไปดู IG เจ้าตัวเนี่ยมารถรุ่นคลาสสิกสวยๆเพียบโดยเจ้าของรางวัลดาวซันโวไทยลีกนะครับมี Volkswagen Type 2 T2 นะครับรุ่นปี 1972 เป็นหนึ่งในรถคันโปรดนะครับซึ่งเรามักจะได้เห็นเจ้าตัวขับพาภรรยาไปเที่ยวอยู่บ่อยๆนะครับขณะที่ก่อนหน้านี้ก็เคยขับรถคลาสสิกอย่าง Toyota Hilux Surf นะครับโอ้นี่เป็น Hilux gen แรกเลยนะครับก่อนที่จะมีการประกาศขายไปแล้วสำหรับ Volkswagen Type 2 T2 นะครับจากยุค 1972 เนี่ยถือเป็นหนึ่งในรถตู้รุ่นคลาสสิกนะครับที่หลายคนตามหาโดยเฉพาะสาวก Volkswagen ครับยิ่งใครนำมาปัดฝุ่นแต่งให้เหมือนเดิมมากที่สุดราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นไปด้วยครับไปแตะหลักเฉียดล้านเลยก็มีเหมือนกันละครับ ปิดท้ายที่ธีรเทพวิโนทัยนะครับอดีตนักฟุตบอลไทยลีกที่แม้จะแขวนสตั๊ดไปแล้วครับแม้แต่ว่าถ้าเรื่องของรถนี่บอกเลยว่าลีซอยืนหนึ่งครับก่อนหน้านี้ก็เคยขับรถสปอร์ตสุดเท่อย่าง Chevrolet Camaro CL1 หรือว่าเจ้า Bumblebee ในภาพยนตร์ Transformer มาแล้วนะครับจากในยุควัยรุ่นนะครับที่ชื่นชอบรถสปอร์ตสายซิ่งไล่มาสมัยขับ Audi TT ครับมาจนถึง Chevy Camaro CL1 ขณะเดียวกันก็ยังชื่นชอบในแบรนด์ Audi เป็นพิเศษนะครับมีทั้ง Audi A5 มาจนถึง Audi Q8 ครับและล่าสุดเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับก็เพิ่งจะโพสต์ภาพ Audi TT RS สีเหลืองสุดจี๊ดจ๊าดอีกหนึ่งคันนะครับซึ่งสำหรับเจ้า TT RS นะครับคือรถสปอร์ตขั้นสุดที่ยกระดับ Audi TT ปกติถือเป็นรถสปอร์ตที่มีสมรรถนะขึ้นไปแตะซูเปอร์คาร์เลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 5 สูบ 2.5 ลิตรนะครับพละกำลัง 400 แรงม้าเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 3.7 วินาทีเท่านั้น และนี่ก็คือรถยนต์สุดเท่คู่ใจของเหล่านักฟุตบอลในไทยลีกบางส่วนนะครับที่พวกเขามุ่งมั่นทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงกายในการฝึกซ้อมและเล่นฟุตบอลอย่างจริงจังจนสามารถเก็บเงินซื้อรถในฝันเพื่อเติมเต็มความสุขของตัวเองได้อย่างน่าชื่นชมครับ